ชวนไปหลบฝนที่ Jim Thompson Art Center หอศิลป์อยู่ในซอยเกษมสันต์สอง ตรงข้ามกับสนามกีฬาแห่งชาติ ที่นี่มีทั้งหมด สี่ ชั้น แต่ละชั้นมีอะไรบ้าง เข้าไปชมกันเลย ขึ้นมาชั้นแรก Artsy Cafe บริการอาหารและเครื่องดื่ม และมีร้านขายของงานดีไซน์ของศิลปินที่หมุนเวียนกัน ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้ากระเป๋าถือและเสื้อผ้า ต่อมาชั้นที่สอง ห้องสมุดวิลเลียมวอร์เรน เปิดให้เข้าฟรี มีหนังสือหลายประเภทให้อ่านหรือมานั่งทำงานเงียบๆ ขึ้นมาชั้นที่สาม แกลเลอรี่ พื้นที่จัดงานศิลปะ เปลี่ยนไปทุกๆ สาม เดือน ขึ้นมาถึงชั้นที่สี่ Rooftop จุดชมวิว ถ่ายรูป ควรมาประมาณบ่ายสามครึ่ง แสงกำลังสวยเลยครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ